ข้อสิบห้า เราจำแนกหินออกเป็นสามชนิดใหญ่ๆตามข้อใด ข้อหนึ่ง หินอัคนี หินตะกอน หินดินดาน ข้อสาม หินอัคนี หินตะกอน หินแปร ข้อสี่ ข้อสาม หินชั้น หินตะกอน หินแปร ข้อสี่ หินอ่อน หินทราย หินปูน อ่า เรามาดูนะว่าเวลาเราจำแนกชนิดของหินน่ะ พี่บอกเสมอเลยว่าวัฏจักรหินมันมีหินทั้งหมดสามแบบถูกปะ หินสามแบบได้แก่อะไรบ้างเอ่ย หินสามแบบได้แก่ หินอัคนี หินชั้น แล้วก็ หินแปรถูกปะ ซึ่งหินทั้งสามอย่างเนี้ยมันมีการวงจรกลายเป็นวัฏจักรหินดังนี้คือ หินอัคนีคือหินที่เกิดจากการเย็นตัว ของแมกมาหรือลาวา แบบเย็นตัวทันทีเพราะว่าเวลาอยู่ข้างล่างมันจะร้อนมากถูกไหมพอระเบิดขึ้นมาบึ้มปุ๊บเจอความเย็นก็ค่อยๆแข็งตัวทันที ซึ่งตัวเนี้ยเขาเรียกหินที่เกิดจากการแข็งตัวของพวกนี้ว่าหินอัคนี หินชั้นหรือชื่อเรียกอย่างหนึ่งก็ของมันก็คือหินตะกอน ส่วนใหญ่ชื่อนี้บอกแล้วว่าน้องสามารถทายลักษณะของหินได้จากชื่อ หินชั้นหรือหินตะกอนก็หมายถึงว่ามันเป็นหินที่เกิดจากการทับถมกันของซากอะไรหลายอย่าง อยู่ๆวันหนึ่งก็มีเหมือนมีสิ่งมาประสานปุ๊บทำให้ไอ้ซากต่างๆนี้มันรวมกันเป็นก้อนเดียวกัน แข็งตัวกลายเป็นหินขึ้นมา เขาก็เลยเรียกหินพวกนี้ว่าหินตะกอน ซึ่งหินตะกอนมีลักษณะเด่นคือ มักเป็นหินที่พบซากฟอสซิล แล้วถ้าน้องแบ่งตาม แบ่งตามหน้าตัดของมันเนี่ยบางทีจะเห็นเป็นชั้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 นเลยว่ามีอะไรเป็นองค์ประกอบของหินบ้าง พอมองเป็นชั้นปุ๊บน้องก็สามารถเดาได้ว่าอ๋อในแต่ละองค์ประกอบของหินแต่ละชั้นเนี่ยมันมีอะไรประกอบบ้าง ส่วนอันสุดท้ายหินแปร หินแปรคือหิน ไม่ว่าจะหินชนิดไหนเนี่ยโดนความร้อนความดันหรืออุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยแปรสภาพให้มันกลายเป็นหินชนิดใหม่เขาก็เรียกเรียกว่าหินแปร เพราะฉะนั้นการแบ่งประเภทของหินเป็นวัฏจักรของหินเนี่ยเราแบ่งเป็นสามชนิดคือหินอัคนี หินชั้นและหินแปร อันแรกหินอัคนี หินชั้นหรือหินตะกอนก็ถูกต้องแต่หินดินดานไม่ใช่ถูกปะเพราะว่าอะไร หินดินดานถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของหินตะกอนนั่นเองนะ ข้อนี้ก็ผิด ส่วนข้อสองหินอัคนีถูกต้องเกิดจากการเย็นตัวของแมกมา หินตะกอนก็ถูกอีก ส่วนอันที่สามหินแปรก็ถูกเลยถูกไหม เพราะฉะนั้นหินมันมีทั้งหมดสามอย่างคือหินอัคนี หินตะกอนและหินแปรข้อนี้ถูก มาดูข้อสามกับข้อสี่ซิผิดตรงไหน ข้อสามบอกว่าหินชั้นก็ถูก ส่วนอันที่สองคือหินตะกอน อ้าว อันนี้ไม่ใช่แล้วถูกป่ะ เพราะว่าหินชั้นกับหินตะกอนเหมือนกัน มีหินแปรแสดงว่าข้อนี้ขาด หินอัคนี ข้อนี้ก็เลยผิด ส่วนข้อสี่หินอ่อน หินทราย หินปูน ข้อนี้เกือบและ เกือบถูก ทำไมถึงใช้คำว่าเกือบถูก เพราะว่าถ้าน้องมองภาพรวมของหินว่าเป็นหินอัคนีคือการเงียนตัวของแมกมา หินชั้นหรือหินตะกอนคือหินที่เกิดจากการสะสมแล้วรวมกันเป็นก้อน และหินแปรเกิดจากหินที่ได้รับความดันหรืออุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไป เพื่อรวมมันกลายเป็น หินชนิดใหม่เนี่ย ถ้าน้องไล่ตามข้อช้อยข้อสี่เนี่ย น้องจะเห็นว่าหินทรายถือเป็นหินอัคนี เป็นหินที่เกิดจากการแข็งตัว ส่วนหินปูนคือหินตะกอน และหินอ่อนคือหินแปร เพราะฉะนั้นในข้อสี่เนี่ยมีครบทุกชนิดเลย แต่ถือว่าเป็นแค่สับเซตของหินนั้นๆ อย่างเช่น หินปูนอ่ะ มันเป็นสับเซตก็คือมันเป็นส่วนประกอบของหินตะกอน หินทรายก็เป็นส่วนประกอบของหินอัคนี เป็นแค่จุดเล็กๆในหินอัคนี ส่วนหินอ่อนก็เป็นจุดเล็กๆในหินแปรเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าจะตอบให้ครอบคลุมก็ต้องตอบข้อสอง ห้ามตอบข้อสี่นะ ฉันสรุปอีกทีหนึ่งว่าวัฏจักรของหินมีสามอย่างคือ หินอัคนี หินตะกอน และหินแปร ข้อนี้เราตอบข้อสองนะคะ